จบเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแบงค็อก กับบุรีรัมย์ บุรีรัมย์พวกเขากลับมาแล้ว ยิงชนะในนาทีบาป เก้าสิบบวกสอง โกรัน เคาสิทธิ์ซัดให้บุรีรัมย์ชนะแบงค็อก แบงค็อกศูนย์ บุรีรัมย์หนึ่ง จบเลกแรกเป็นที่เรียบร้อยจ่าฝูงยังคงเป็นทรูแบงค็อกอันดับสองบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตามอยู่สี่แต้มสำหรับทรูแบงค็อกถ้าคิดบวกก็ต้องบอกว่าจบครึ่งแรกนำอยู่ตั้งสี่แต้มถ้าคิดลบทำให้ตัวเองหมดกำลังใจ ก็คิดว่าบุรีรัมย์จี้มาแล้วสี่แต้มน่ากลัวเสียเหลือเกินน่ากลัวจริงๆ สำหรับการท่าเรือ บี จี ปทุมได้ลุ้นแชมป์แต้มยังไม่ขาด ฤดูกาลนี้สนุกมาก เชียร์บอลกันให้สนุกครับอย่าซีเรียสมากครับไทยลีกเรากลับมาเดือนกุมภาโน่นเลยหลีกทางให้เอเชียนคัพเชียร์ทีมชาติไทยไทยแลนด์สู้ๆส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยครับเพราะในกลุ่มนี้ทีมชาติไทยไม่ได้เป็นต่อใครเลยต้องสู้เต็มที่กองเชียร์ส่งกำลังใจกันเยอะๆไทยอยู่ในกลุ่ม F มีซาอุดิอาระเบียอยู่ในลำดับห้าสิบหกของโลกโอมานลำดับเจ็ดสิบสี่ เคอร์กิสถานลำดับเก้าสิบแปดของโลก ประเทศไทยลำดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกหากเราอยากใกล้เคียงกับญี่ปุ่นลำดับที่สิบเจ็ดของโลกเราต้องทำ อันดับของเราให้ใกล้เคียงเขาซะก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยครับ The RICHTER Soccer Update สวัสดีครับ